เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมในช่องคุณนะครับ TT gamer channel นะครับเกมเมอร์สาย racing นะผม นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Life 4นะผมนะครับหลังที่ว่าเราไม่ได้ทำมาหลายวันเหมือนกันนะ แล้วคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปรถบังคับด้วยนะผมครับเอารถบังคับเก่าเก่าเก็บมาซ่อมให้ลูกนะ สถานที่มันก็ยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับไอห้องที่ผมทำนี่คือห้องแมวที่จะเตรียม renovate ใหม่นะผม มันก็ดูแบบว่า ดูแบบโทรมๆหน่อยนะผมเพราะว่าแมวผมก็ต้องย้ายแมวไปไว้ในห้องของผมแล้วผมก็ไปนั่งทำอยู่ในห้องแมวเพื่อหนีแมวมันกวน นะผมนะครับมันค่อนข้างดื้อนะผมนะครับ คลิปนั้นก็ถือว่าเป็นคลิปที่ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์นะในช่วงเนี่ย work from home หรืออะไรเงี้ยช่วงโควิดเงี้ยเราก็รถของเล่นของเราเนี่ยมาซ่อมนะผมให้มันได้เล่นใหม่ครั้งหนึ่งให้ลูกเราเล่นก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะมันก็เสียตังค์เพิ่มขึ้นนะผม <laughs> เพราะมันก็ต้องใช้เงินในการซ่อมนะผมก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีครับเหมาะในการที่เราจะมาทำอะไรแบบนี้นะและอย่างเราจะได้แบบ มีอย่างอื่นนอกจากเล่นเกมด้วยนะผมนะครับยังไงก็รอดูคลิปต่อไปด้วยนะผมนะครับ เรามาเข้าเรื่องดีกว่าครับผม มาต่อครับ มาวันนี้ผมจะมาเล่นรายการนี้ผมนี่ครับเจ้าคันนี้เลย ใน DLC นะผมวันนี้ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นนี่ครับรายการนี้ นี่ผมเล่นมาแล้ว3สนามนะ นี่ผมจะ มาแข่ง นะผม เอาเป็นสนาม นี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ ทำการแต่งเลยผมเพราะเราเล่น AI สูงนะ ระหว่างที่ผมแต่งนี้ผมจะกอแล้วกันนะครับผม ครับใส่ของดีหมด ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยใส่รัวเลยคันนี้กู เอาช่างมันครับผม คืนเงินไม่ได้ด้วย <laughs> ผมเอามันเลือกเป็นยางบิสโตนแล้วกัน นะครับ โอ้นี้ไม่ใส่ครับเปลืองตังค์ครับผม ไม่เอาอะ แล้วก็ เพ้นล้อเพ้นริมเพ้นชินเพ้นไม่ได้นะครับผมก็ไปอย่างนี้แล้วกัน ล้อผมใส่เป็นล้อแดงดีกว่าผม ล้อแดงแซงทุกโค้ง เฮ้โอ้โห เป็นยังฟ้าวมา ก็เหมือนเดิมครับ AI 120นะผม สนามนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะเพราะเราก็ไม่ค่อยชินกับรถที่มันช้าๆด้วยนะ และอย่างหนึ่งก็ ไม่ได้เล่น ไอ้เจ้ารถคันนี้บ่อยด้วยครับผม รถสไตล์นี้ไม่ค่อยเล่นบ่อยนะครับผม ก็จะมาเล่นตัวรัก3สนามนะ ครับผมก็จะพยายามทำให้มันคลิปมันเร็วๆนะ เดี๋ยวเราก็เปิดหัวเรื่องมาก็นานแล้วเนี่ย นะครับโอกายาม่านะผมตัวสั้นนะครับ เราจะ เซ็ตรถ ไว้แบบนี้เน้นต้นๆนะผม ต้นจี๊ดนะครับผมยางสต็อก ไปดีกว่าครับ โอ้ จะสู้ได้ไหมครับผมมาดูนะผม เราไม่ว่าถนัดรถ แนวนี้ด้วยนะ พวกรถอื่นๆนี่โอ้โห ดูดิ โอ้โห มาครับมาครับมาครับ นี่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ช่วงแรกนี่บังกันหน้าดูครับลาย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อุ้ยล้ม นะครับเรามาลุ้นโค้งแรกกันนะผม ว่าเราจะ ขึ้นได้ท็อป3ไหม แต่งมาเต็มด้วยนะผม ไปแล้วครับ โอ้ยอืดครับผม เฮ้ยเฮียเฮ้ยล้มไปคันหนึ่ง โอ้ท็อป3โอ้โหบานครับเก็บลายในเก็บลายใน เอาครับแสงได้ครับ2คันครับ เอาเฮ้ยได้อยู่ครับผม อย่างนี้มีสิทธิ์ครับมีลุ้นครับ คาวาแม่งโคตรแรงเลย เอาครับทางตรงครับ ทางตรงครับดูตูดครับ เฮ้ย เฮ้ยแม่ง ไอ้ล้มเลย ครับสวยงามครับ ทีหนึ่งแล้ว Honda ตามมาครับ กับ KX ครับผม สวยครับ สวยงามครับ เข้าโค้งเสียจังหวะครับผม ทางตรง บิดหนีครับ เอาให้สุดเอาให้สุดยกลึกครับผมยกลึกแบบมาร์คมาเกต แบบมาร์คมาเกต สวยงามครับ เฮียแล้วเฮียแล้วบานบานบาน บาน แน่นอนครับคืนไม่ได้ครับ เอามีกิ้งครับผมข้างหลัง ครับ ยามาฮ่ามาครับผม ยามาฮ่ารุ่นอะไรไม่รู้นะ หนีครับหนีครับ ยามาฮ่า KX ครับผม KX ไล่แซงยามาฮ่าครับ ส่วนเราก็หนีครับผมไม่ไล่แซงใครทั้งนั้น ไม่ไล่แซงใครทั้งนั้น ต้องประคองไว้ครับผม ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ นี่กลับมา สวยครับ ยามาฮ่า ทางโค้งหลายๆโค้งนี่ยามาฮ่าจะขึ้นมาครับผม เอ้ยเฮียบาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้แต่มองหลังครับผม ลากเกียร์ครับ ไปครับหนี ทางตรง ทางตรงครับทางตรง เราเน้นต้นครับไม่เน้นปลายครับผม เอาละครับเอาละครับ สวยงามสวยงามไหม ได้ครับได้อยู่ครับ สวยครับ สวยครับ KR ไล่แซงยามาฮ่าได้ครับ นี่ ไอ้เหี้ยบานวะ รอบที่5ยางจะหมด มายางเอ้ยยางก็ไม่หมดนี่แล้วมันรถมันเริ่มไม่ค่อยกินโค้งวะ ลากรอบครับลากรอบครับโอ้โห ลากรอบตัดเลยเมื่อกี้นี้ เอาครับทางตรงสุดท้ายครับ ชนะอยู่หน้าครับ อีแน่นอนครับผม ไหนสุดก็ชนะได้ครับผม AI 120นะ โอ้ถือว่ามันตึงมือนะถ้าคือเราพลาดนี่คือโดนแซงแน่นอนครับผม แหกนิดแหกหน่อยนี่มีแน่นอนครับดีว่าเราไม่แหกนะผมโอ้โหมันทำ fast lap ไปด้วยนะผม เดี๋ยวไปเจอทีที่หน้าสนามต่อไปนะผม ดูเงินก่อนครับ ได้เงินเท่าไหร่นะ รอบนี้ 36,000โอ้โหเฮียได้น้อยจังวะ แต่งไว้ตั้งหลายตังค์นะ 36,000 นะครับไป มาครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามจาสุกุบะนะผมนะครับ สนุกไหมครับผมมาดูกันมาถึงจุดนี้นะถ้าชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะ subscribe ด้วยนะครับ มาดูคนแก่เล่นเกมนะผมนะครับโอ้โหเมื่อกี้เล่นเมื่อกี้นี่หัวใจแทบวายนะผมเนี่ยหมอถึงจะสั่งห้ามผมเล่นพวกเงี้ยแหละ นะผมแต่ว่าใจมันรักนะผม เราไปแบบนี้นะผมไปดีกว่าครับ สุกุบะครับผมสนาม ดึกดำบรรพ์นะผมของญี่ปุ่น ไปแล้วออกตัวครับ top 3เลยวะ top 3เลยวะ เอาวะเอ้ย เกือบแล้ว มาดิครับ ใส่เดียวได้หมดแล้วครับ ตัดเข้าไรใน มาเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว เป็นไงแล้ว นี่ฮอนด้าไหมครับฮอนด้าครับเราจะไม่ชนเขาล้มนะครับผม โอ้โหเหี้ยพลิกรถช้าไป เอ้ยโยนยามาแซง ยกลึกยกลึกครับยกลึก ตีลึกมาได้ครับ นี่ เอาครับ ตรงๆนะครับรถเซ็ตมาดีครับ ไหลเอาโค้ง โค้ง สวยงามครับ หมอบทางตรง เฮ้ยเฮียเกือบเหยียบเคิร์ฟ แทงหน่อยนึง ครับยกลึก ครับ บาน เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยา แม่งจี้ตูดมาพี่ลงมา ว้าบแน่นอนครับ โอ้แม่งจี้ติดกดดันกูเหลือเกิน ไปครับหนีครับหนีครับ หนีครับ โอ้ยรถเราแรงครับผม ไอ120ก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับผม สนามนี้สนามสูตรผมครับ สนามหลังบ้านเลยสนามเนี้ย สมัยเล่นใหม่ๆนี่มาฟาร์มเงินทุกวันครับผมสนามนี้ฟาร์มแม็กแท็ก เป็นสนามฟาร์มเงินผมนะ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องง่ายครับผมครับเราที่จะชนะมัน ถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แพร่มล้มไปก่อนอะไรเงี้ยก็คงจะชนะได้อย่างง่ายดาย ตามมาแล้ววะ รถกลับมา ไปแล้ว เฮียมันจี้มาวะ สนามหลังบ้านโดนพวกจี้มาครับผมตอนนี้ ไปแล้ว หนี ออกทางตรง ออกทางตรง โอ้โหทิ้งไปครับ ไหลเข้าไปครับไหลเข้าไปครับ ไหลเข้าไปครับไหลเข้าไปครับไหลเข้าไปครับ โอ้โหเลี้ยงเข้าสู่ทางตรง โอ้โหมันก็แรงเหมือนกันไว้เฮียประมาทไม่ได้เว้ย พลาดมานี่แพ้แน่นอนนะต้องอย่าล้มครับผม ล้มคือจบเกม เข้าไปสี่แล้วครับ อีกไม่กี่อึดใจ นี่ก็มา หนีครับ หนีครับ บิดหมดปอกทองหมดปลายครับผม ไป ไป สุดๆครับผม ไม่รู้วิ่งได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ พอครับผม ประมาณ180กว่าๆนะ คันอื่นวิ่งได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่รู้แต่ว่าเรา180ของเราครับผม เฮ้ย มา มา สนามหลังบ้านหลังบ้าน สวยงามครับ มาแล้วโอ้โหแม่งจี้ติดไปเลยครับ รอบ5นี่เปิด anti มาครับ AI มีเท่าไหร่มันซัดเราเต็มที่แน่นอนครับ ช่วยไม่ได้ครับเราเก่งกับมันครับ <laughs> ไปแล้ว มาครับ เส้นชัยครับเส้นชัยครับ แน่นอนครับผม2สนามติดครับผม ชนะได้อย่าง ไม่ง่ายดายครับผมไม่ง่ายดายครับเพราะ AI ทิ้ง AI ไม่ได้นะถึงแค่ไม่ถึง1วิด้วยครับพลาดมาก็เรียบร้อยแล้วผม มาเดี๋ยวเราไปต่ออีกรายการนึงผมจะไปเอารถนะครับ ไปเจอทีหน้าสนามนะครับผม นะครับเรามาต่อสนามนะผมครับเป็นรายการของคาวานะ Official คาวา นะครับผม ก็อันนี้จะเหลืออยู่แค่สนามเดียวนะผมที่ผมเหลือไว้ single race นะครับ Phillip Island นะผมเมื่อกี้ที่เราแข่งชนะมาเราได้อันนี้มานะคาตาน่า ตัวใหม่มานะของซูซูกินะผมก็ลืมไปลืมให้ท่านผู้ชมดูนะผมเดี๋ยวผมเอา ติดคลิปไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ มาวันนี้ครับมาเอา2คันเลยนะวันนี้ ZX10R ผมตัว SE นะผมตัว2019นะครับ อ่ะ มาให้เราเล่นรุ่นอะไรวะ ลืมเลย ให้เล่นรุ่นอะไรวะไม่รู้อะ ก็คงเล่นเป็นคาวาแต่ไม่รู้ว่าเล่นเป็นคันไหนนะรุ่นอะไรผมลืมดูนะเมื่อกี้นี้ โอ้โห เวลาเรารีบๆเลยนะแม่งชอบโหลดนานนะผมมาแล้วครับ Phillip Island นะผมออสเตรเลียนะผมออสเตรเลียตีน โอ้โหเป็น qualify นะผมเอาว่า qualify ผมจะตัดไปตรงนี้แล้วนะครับแล้วไปเจอทีตอนแข่งเลยนะครับ นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สนาม Phillip Island แล้วนะผมก็ทำการ qualify นะ ได้ออกสตาร์ทอันดับที่1นะผมก็โอ้โหเรือ ZX10 ไอ้ ZX6 เรียงกัน4คันแล้วผมโอ้โห7คัน8คันอ๋อ มันไม่เละนี่หว่า <laughs> กูว่าแล้วมันเป็น ZX หมดเลย ไอ้เหี้ยไปครับผม นะเราก็จะไม่ได้เซตอะไรมากนะผมก็ดูยางก่อน เป็น soft medium นะครับ ปกตินะครับผม ไปเลยครับZX หมดเลยครับ นี่วัดกันที่ฝีมือครับผมนะ อยู่ที่ฝีมือครับผมแต่ผมชอบนะโฉมนี้สวยนะครับผม ZX ตัวนี้ ครับโอ้โหออกตัวก็แซงแล้วผม นี่เราออกตัวดีครับผม ก็มากระดวงครับผมวันนี้ ทุกอย่างฉลุยหมดครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับเข้าโค้งเกียร์6ครับ ช่วงล่างเหมือนจะไม่ค่อยดีนะ เหมือนมันนิ่มเลยนะมันดิ้นดิ้นเลย ช่วงล่างมันนิ่มเลยนะ มีอาการดิ้นดิ้นนะเวลาพลิกรถ ไม่เล่นหลายวันนะผมมาเล่นอีกทีนึง เข้าโค้งไม่เนียนเท่าที่ควรนะ นะครับผมดูคนแก่เล่นเกมครับ <laughs> นะครับโอ้โหอย่างนี้สบายครับผมดูทิ้งยาวๆเลยครับ ทิ้งยาวๆไม่รอเพื่อนครับ มาคนเดียวครับ ยังไม่ได้ใส่เดี่ยวกับใครเลยเนี่ย แซงแบบนี้ สวยงามครับ AI เหมือนไม่ใช่คู่ต่อกรเลยนะผม ลากรอบตัดครับ โอ้โห ลากรอบตัดเลยไม่นี้ สวยครับ ใจเย็นใจเย็นไว้ครับ ใจเย็นครับ แน่นอนครับผมโอ้โหทิ้งยาวเลยครับ เกือบจะรอบมา1 วิเลยเนี่ย ไม่ถึงนะ นี่ AI 120นี่แบบมาเป็นหมูแล้วผม หมูกระป๋อง ลงสนาม เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> จะหลุด ขาดสมาธิไม่ได้นะเล่นเกมรถแข่งครับผมยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ยิ่งแล้วเลยครับ ผมเล่นเปิดฟิสิกส์ เป็นแบบ realistic เลยนะคือแบบเหมือนจริงที่สุดนะ เวลาเบรกเวลาอะไรต้องจับจังหวะปล่อยเบรกดีนะผม เดินคันเร่งดี อ้าย ยิ่งตอนท้ายๆยิ่งระวังเรื่องการเดินคันเร่งนะ แต่คาร์600 torque ไม่ค่อยหนักนะก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ สวยงาม ทิ้ง2วิ2 วิครับ โอ้โหเป็นกิโลครับอย่างนี้ ไม่ใช่ผู้ต่อกรจริงๆครับ ถ้าทิ้ง5วิจะดีมากเลยอะ เผื่อล้มไง5วินี่คือเผื่อล้มสบายครับผม แต่ถ้าอย่างเงี้ย ปลอดภัยเวลาเราเข้าโค้งนะ กันมันชนตูดไง ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งครับแต่ยังไม่ถึงที่สุด คือกันล้มไม่ได้อะถ้าล้มก็คือโดนแซงแน่ ยางเริ่มเน่าแล้วผม ยางหลังคือแบบสภาพแบบอย่างกับหมาขี้เรื้อนเลยพวกมันหนังหมาเลยอะ เหมือนหนังหมาขี้เรื้อน ลากรอบตัดลากรอบตัดลากรอบตัด สวยงาม 3 วินะครับ3 วิกับรอบที่5ครับผม จะได้อีกวิเองนะ ได้อีกวินึงไหม เวลาเราใช้องศาโค้งเยอะนี่ก็คือเราถ้าเราเล่น ฟิสิกส์กับ realistic นะ ต้องอย่าเบรกแรงมากนะผม ต้องพยายามให้รถมันตั้งๆหน่อยนะถ้าเราไปเบรกแรงมากเนี่ยในองศาเยอะเนี่ยล้อหน้ามันจะล็อกนะ แล้วมันก็จะพับล้มเลยนะผม เดินคันเร่งเบาๆครับรอบ5แล้ว ท้ายสไลด์นะผม มาครับ ได้แล้วได้ครับ ได้แล้ว รอบที่5แล้วครับผม ใจเย็นครับใจเย็นครับ ต้องใจเย็น ต้องใจเย็น โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้าย เรียบร้อยครับผม ทิ้งไปกี่วิวะเนี่ยไม่ดู รวดม้วนเดียวจบแล้วผมอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นนะ ก็ <laughs> แซงมาทีเดียวรวดเดียวจบเลยนะครับผม โอ้เราทำ fastest lap ได้ครับ1:30นะผมยังคับฟอร์มนะผม เพราะเราก็ทำ qualify ไว้ที่เวลานี้นะ ครับ ที่1นะผมไปดูรางวัลกันครับก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กัน ไปดูรางวัลนั้นยากลำบากของเราครับ ในการเกรงของผมนะผม เมื่อกี้ปวดขี้นี่คือแบบว่า หายปวดเลยครับผม เกร็งจนแบบขี้หัก ก <laughs> ลับเข้าไปที่เดิม กลับเข้าไปที่เดิมเลย นี่ครับมาแล้วครับ J10 ครับผมตัว SE นะผม ตัวนี้มันตัวครบรอบ ตัวพิเศษเนอะ จำไม่ผิดนะผม พิเศษอะไรยังไงไม่จำไม่ได้นะผม9นะครับ เอาเป็นว่านะผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรผมสำหรับคนที่รอดูนะผมก็จะได้ดูกันนะครับคลิปต่อไปเราจะสลับกันนะครับกับรถบังคับของผมนะครับผมนะครับถ้าใครไม่ชอบรถบังคับก็ไม่เป็นไรครับก็รอดูนะผมไม่ได้ทำแค่รถบังคับอย่างเดียวนะก็ทำสลับกันแหละเพราะว่าเกม racing เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดผมเลยนะครับยังไงผมก็เล่นอยู่เลยครับเกมรถมอเตอร์ไซค์นะผม สำหรับวันนี้ก็มีนะผมถ้าชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะผมแต่ถ้าเกิดเข้ามาดูครั้งแรกแล้วยังแบบว่ายังค้างอยู่นะผมก็เข้าไปที่ช่องผมเลยครับมีมากมายนะผมหลายคลิปนะครับผมทำแต่เกมรถแข่งนะส่วนใหญ่เลยนะผมประมาณ 99% เลยนะที่เป็นคลิปเกมรถแข่งนะครับส่วนนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ